สวัสดีครับ หนึ่งในเสน่ห์เล็กๆ ที่เพิ่มสีสันในการใช้งาน Clubhouse คือการแต่งเติมภาพโปรไฟล์ในแบบต่างๆ ที่ทำให้ภาพดูสะดุดตา น่าสนใจ วันนี้ผมมีแอปฟรีน่าใช้ ที่ให้เราเพิ่มเอฟเฟกต์ดวงตาเลเซอร์สุดเท่ ให้กับภาพที่จะนำไปใช้เป็นโปรไฟล์ Clubhouse ซึ่งมีให้เลือกถึง ยี่สิบเจ็ด แบบ ทำได้ง่ายสุดๆ แตะปุ๊บ ได้ปั๊บ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ LaserHouse Clubhouse Avatar แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรี ลิงก์จะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเลือกคำสั่ง Take a photo เพื่อถ่ายรูปใหม่ หรือ Import a photo เพื่อเลือกภาพจากแอปรูปภาพ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกภาพจากแอปรูปภาพนะครับ เมื่อเลือกแล้วภาพเอฟเฟกต์จะแสดงขึ้นมาทันที โดยตัวแอปจะค้นหาตำแหน่งดวงตาของเรา และสร้างเอฟเฟกต์ให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราแค่แตะแล้วปัดเพื่อเลือกเอฟเฟกต์ต่างๆที่ต้องการใช้ ซึ่งมีให้เลือกใช้ถึง ยี่สิบเจ็ด แบบเลยครับ เพื่อนๆชอบแบบไหน ชอบสไตล์อะไร แค่แตะแล้วปัดเลือกรูปแบบที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ที่ถูกใจให้แตะ Save ในเมนูที่แสดงขึ้นมาแตะ Save Image เพื่อเซฟภาพผลลัพธ์ไปเก็บไว้ในแอปรูปภาพครับ ในการเซฟครั้งแรกตัวแอปจะขออนุญาตในการเพิ่มไปยังแอปรูปภาพของเรา ให้แตะตกลงเพื่อให้ตัวแอปสามารถเซฟภาพผลลัพธ์ได้นั่นเองครับ จากนั้นเราก็สามารถไปเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของเราในแอป Clubhouse ได้ง่ายๆตามต้องการเลยครับ หรือถ้าต้องการแชร์ก็สามารถแตะปุ่มรูปลูกศรแล้วเลือกวิธีการแชร์ที่ต้องการได้ สำหรับวิธีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ในแอป Clubhouse ทำได้ง่ายๆครับ ให้เปิดแอป Clubhouse ขึ้นมา แตะรูปโปรไฟล์ของเราด้านบน ในหน้าจอแสดงรายละเอียด แตะรูปโปรไฟล์ แล้วแตะรูปโปรไฟล์อีกครั้ง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะ Pick from Library รายการรูปในเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเลือกรูปผลลัพธ์ที่ได้ รวมถึงเลือกรูปในอัลบั้มอื่นๆได้ด้วยครับ เมื่อเลือกแล้วรูปโปรไฟล์ใหม่จะแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือก จากนั้นแตะ Done เท่านี้ก็เรียบร้อย เพื่อนๆอยากได้รูปโปรไฟล์เจ๋งๆ สไตล์ดวงตาเลเซอร์ในแบบต่างๆ ไปโหลดแอป LaserHouse Clubhouse Avatar มาลองเล่นมาลองใช้กันได้ฟรีเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ